บเจอช่องผมเหมือนเดิมครับ วันนี้เจอเจ๊ติ๋มครับ เจ๊ติ๋มคนงามครับ ตัดหญ้าโกพรครับนี่ใส่เลยแบนเลยครับนี่ วันนี้เลยครับ ใส่เลยแบนเลย เลยครับเรียบร้อยครับโกพรทำงานครับ ใส่เลยแบนเลยครับวันนี้ครับแหมไปขายซื้อเป็นต่างมาเฮ้อ
ไอ้เราคอนี่
เลยครับ
สวนยางนี่กี่พันไร่เนี่ย
เลยครับสวนยางป่าสวนครับ
สวนยางป่าสวนนะ
ใส่เลยแบนเลยมาได้นะครับเจ้าของเขาเบิร์ตัดนะครับ ตัดหญ้าหัวครับนี่ครับ หัวตัดเมียหอบครับเดี๋ยวก็รวยครับพี่ครับ บรรยากาศสวยๆครับ อยู่งาม หมดเนี่ยครับตาวไร่อะเลี้ยงวัว5 ตัวปล่อยบ่พอกินนะครับเนี่ย ปีเนี่ย แกเคยเลี้ยงวัวนะครับเลี้ยงวัวตัวผู้5 ตัว ออกแรงมาเหลือแต่แผ่นดินเลยครับ ไม่มีอะไรเหลือ ฮะ บอ จะข้ามบนไปไอ้มอสกะ นะครับ แต่งานที่ได้ตังค์มันบอกค่อยไปมันชอบไปงานมานะ ครับ เอาไปกี่เที่ยวละ ฮะ ยังไม่ได้ปลูกเลยนะกลัวมันแรงแน่รอฝน เอ็มตะกามไงจะปลูกกันหนองบัวสักสาวไร่นะ ฮะ บอกเดี๋ยวเนี่ยกับบักเกี้ยวหมดละ นี่ครับ เรียบร้อยครับกุพรครับแต่แว่นตาครับกุพรเรา แว่นตาเลยแบนนะครับนี่ใครซื้อมาครับแว่นตาครับ ฮะ ใครซื้อแว่นตามาครับเนี่ยเท่ดีเลยครับ
แว่นตาไอ้นก
ลูกสาวซื้อแว่นตามาให้ป้อตัดหญ้าโดยเฉพาะครับโคตรเท่เลยครับเนี่ย สมัยเป็นบ้าวได้รออยู่ครับพอแล้วนะ
โรซี่นั่นไหนอย่างนี้สวนยางเนี่ยเหรอเนี่ยยังก่อนเนี่ย สาวร้อยอย่างป่าสวน
นี่ครับ แค่ยาง ใส่ยางน้ำหยดเรียบร้อยครับ
นี่ได้ปีอยู่ยัง
ของเขาก็ยงเย่งกับตัดอยู่ฝั่งบนครับเนี่ย แล้วราคางัวตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ ได้ข่าว้
โอ ถูกอย่างขี้เปื้อนี่
บอกกระตุกกระตุ้นเลยครับ อันบุบตกปุ้นเนี่ยบอกครับ
บุกตกปูนดีกว่าเนี่ย
ว่า
แต่งอม
ออกเอ้เข้าพรรษานี่เอาเลยบอกครับ
เออ
เท่าไหร่ครับตอนนั้นนะแม่ไอ้ปูตอนนั้นเท่าไหร่ไอ้แม่ตอนนั้นนะ
8,000
เอาเลยครับจะจัดเลยป่ะ <laughs> ได้เลยไม่เรื่องติ่มไปดังไฟเลยเต็ม
ตัดนะตัดนะไปถูกใส่ยางมันเด้อมัน อย่าไปเหี้ยว
ครับอาชีพบ้านเรา ฝนตกมาก็มีหญ้างัวกินกระชุ่มกระชวยหน่อย
มารถเข้าได้กันให้มันหือเข้านะ เอาเข้าที่ใส่ยางสุดเอาเข้าที่ห้องนี่นะ
เดี๋ยวแค่เอาเข้าพอเดี๋ยวก่อนมันดึงก่อน
เอาเข้าแล้วตัดตัวห้องเลยเดี๋ยวอย่าไปย่ำอย่าไปย่ำสายยางมัน
เจียวหัวแค่นี้
เนี่ย
แล้ววันนี้ผมไปตัดไม่รั่วป่ะครับ
ไปอยู่สักหัวอยู่ในปลูกกล้วยอยู่นี่
ปลูกกล้วยทำสวนกล้วยครับ
ปลูกกล้วยน้ำว้าเนี่ยกล้วยเดือนเป็ดนะเดี๋ยวอย่าหมดเดือนเป็ดนะเงินตั้งเหนียวเขาบอกว่าเดือนเป็ดแต่เท่านี้ก็แต่ไฟอ่ะ
เอาว่ากันไปเดือนไหนก็เป็นกันละ
เออ
บกมันแรงบ่
บ่เล้งรอเนี่ย
เออโอ้มันจะออกแรงนะหลังมิถุนาก่อนจะบานเข้าเนี่ยนะเป็นเดือนมันละ มันจะตายนะ
ตายก็แล้วไป
เอา
ตัดเส้นยงได้อย่างตัดมันเดียว
เดี๋ยวข้ากับบ้านของข้าแล้วสบายแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวไปเอาซาเล้งตัวห้องยางนะครับ
ของมึงนะมึงแม่นะของมันขี้ปีแล้วเนี่ยเหรอเนี่ยแล้วก็
เดี๋ยวนะเดี๋ยวไปเก็บไม้เสร็จแล้วก็อย่าบ้านละเดี๋ยวแผ่นสามลงก่อนข้าพเจ้าอี้ใครอยากรถไถเดินตัดตัวห้องเลย คนใส่หลังรถเลยข้าพเจ้ามาตัดนี่ละอิด
พอไอ้ อิด
อิดก็
พอไอ้ที่มันคือพอเหรอ
เนี่ย
มันแบบคนประกอบอะ รถตัดหญ้า
โอ้
ของหน้าไฟฟ้าอันว่าน่ะ
บัตรประกอบข้าไปพอมาละข้าไปเอาข้าไปซื้อกับแกมาฮอนะที่ใครจะซื้อ
เอานั่นพอตีเอาเดี๋ยวผมเอามาพอลุงพลโอ้มึงบอกว่า
ใจเคียงบิ๊กปานเอารถไถแลกเลย
นั่นที่พอเหรอ
ข้าเป็นคนป่ามันไปซื้อแต่
มันจะ ไอ้ที่นี่มันจะธรรมดานะ
นี่ครับเรียบร้อยหนึ่งลำรถครับได้พักแล้วโอเค งัวอ้วนเรียวๆราคาแพงๆครับเจ๊ติ๋มครับ สวัสดีครับ